สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขามองคุณยังไงในเวลานี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไอขอเช็คพลังงานของเขา หนึ่งถ้วย เป็นคนอบอวบไหม <coughs> เป็นคนจิตใจดี มีเมตตาสูงมาก น่ารักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แหมชมหน่อยก็ออกมาเลยนะ The Tower แต่อย่าให้ได้ร้ายนะ จิตใจดีแต่อย่าได้ให้ดุนะ น่าจะดุเรื่องการงาน เป็นคนที่ห้ำหั่นในด้านของการงานนะคะ สายลงมือปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่สายทฤษฎี ดูแล้ว The Tower จะออกแนว Action Devil เขาน่าจะเป็นที่ต้องการของ ตลาดนะ <coughs> โสด ถ้าไม่โสด ถ้าไม่ใช่คนโสดก็จะเป็นคนที่ สามารถ เลี้ยงดูปูเสือตัวเองได้ ไม่ได้ไปต้อง เบียดเบียนใครพึ่งพาใครแถมยังเลี้ยงดูปูเสือคนอื่นได้อีกนะ แต่ไม่ใช่คนสปอร์ตใจดีกทมนะ อบตอะไรเงี้ยไม่ใช่ พึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยแหละ ดูแลตัวเองดีในลักษณะของด้านการงานด้านจิตใจนะคะ physical รูปร่างหน้าตาการแต่งตัวเนี่ยนะ บทจะเนี้ยบก็ถ้าไปในเชิงของเอ่อ สถานที่ที่ควรจะเนียบเขาก็เนียบได้นะคะ แต่เอาจริงๆเขาน่าจะเป็นคนสบายๆมี ทรัพย์สินเงินทองเยอะพอประมาณ ชอบอยู่กับสิงสาราสัตว์ อยู่กับธรรมชาตินะ ฮิวตัวเองอยู่กับ สเปซที่มันใหญ่ๆนะคะพื้นที่กว้างๆนะคะไม่น่าจะใช่ คนที่จะ ชอบพบปะผู้คนเท่าไหร่แบบทุกวันต้องออกไปพบปะพบเจอผู้คนทุกวี่ทุกวันทุกเวลาไม่น่าจะใช่ แต่ถ้าจะให้เขาได้ take action หรือ present งานอะไรต่างๆอะไรเขาไม่มีการเขินอายนะเขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแหละ อืมใครๆก็ต้องการเขานะคนคนนี้ ด้วยเป็นคนที่มีจิตเมตตาสูงด้วยนะคะ นะพลังงานน่าจะประมาณนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ แต่ธาตุลม ถ้าไม่มีก็ดูได้นะคะถ้าสถานการณ์ตรงถ้าพลังงานตรงกับตัวเขา ทีนี้เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะว่าเขานะที่เขามีลักษณะแบบนี้ นะคะ มองคุณยังไงในช่วงนี้ Tower The Tower เป็นดาวอังคารเป็นพลังงานของนักรบ ถ้าให้ห้ำหั่นงานเนี่ย บุกตะลุยนะประสบความสำเร็จชนะศึกอะ่ะ เขามองคุณยังไงในระยะนี้ คิงดาบ เด็ดขาด ปัญญาเฉียบคมลึก คมเฉียบลึก สัญชาตญาณก็มานะคะกาดำมาทั้งสองใบ นั่งอยู่บน เทือกเขาเย็นๆหนาวเย็นนิ่งได้ มีดาบมีปัญญา อันเฉียบคมมีสัญชาตญาณอัน คมชัดได้ไหม เส้นแรง เป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับใคร อยู่ในสังคม แบบ ที่แข่งแย่งชิงดีที่ยังต้องการลาภยศสรรเสริญเนี่ยไม่ค่อยได้หรอกพลังงานแบบเนี้ย แม้ว่าจะรู้ว่าตัวเองเฉียบขาดเฉียบคมมีปัญญาสูงแต่จะไม่เอาใช้ปัญญาไปห้ำหั่นอะไรใน ในด้านของ เอ่อแย่งใน สิ่งเหล่านั้นน่ะ ชอบเป็นอิสระ เพราะว่าถ้าจะไปแย่งในสิ่งเหล่านั้นมัน <coughs> ต้องอยู่กันเป็นก๊กเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นกลุ่มมันต้องมีพรรคพวกมันต้องไปไหนไปกันนะ คอยตามกัน เหมือนเกมการเมืองอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะ เขาไม่มองคุณแบบนั้นน่ะเขามองคุณ independent เป็นอิสระมาตั้งแต่คิงดาบแล้วแล้วโค่นยากด้วยอะนะ ใครคิดจะโค่นคุณเนี่ย ต้อง ต้องหาหลายเคสหลายคดี เอาไม่อยู่หรอกนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ให้ใครน่า The Magician นะเหมือนคุณ คุณไม่ใช่ว่าใครจะมาทำอะไรได้ง่ายๆ มีของดีปกป้องคุ้มครองด้วยนะ แล้วใต้สำรับยังเป็น The Sun อีกอะ ถ้ามีเหตุการณ์ที่ต้องได้ ตัดสินใจ งานใหญ่ๆ งานหลักๆอะ คุณ คุณจะเป็นคนที่แบบโคตรนิ่งเลยอะนะ ที่เขามอง มีความคิดที่เป็นระบบ อัตโนมัติเลย มีเหตุผลแล้วก็แบบไม่หลงอารมณ์ ไม่หลงไปตามอารมณ์นะคะ การสื่อสารที่ คือใช้คำพูดที่แบบเน้นไปในด้านของหนักแน่น น้อยแต่มากอะคำพูดจะเป็นหลังนั้น คิงดาบนะ เฉียบคมน้อยแต่มากนะคะ ไม่เยินเยอะ แตะไพ่ไปด้วยอ่านไปด้วย จริงจังกับการใช้ชีวิตนะคะทำให้ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าอะไรจะเกิดก็เกิดจบภารกิจก็ จบ แยกอย่างเงี้ยต่างคนต่างไป มองโลกตามความเป็นจริง ไม่ได้อะไรมากนะ ไม่ชอบความวุ่นวาย อืม แล้วไม่ได้ชอบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายด้วยด้วยสองดาบ มักจะดูอะไรรอบๆรอบด้านไตร่ตรอง นะทุกมุมทุกซอกทุกมุมนะคะ รอบคอบระวังตัวเก่ง เป็นคนระวังตัวเก่งเออแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบไม่ชอบเข้ากลุ่มไม่ชอบเข้าพรรคพวกน่าจะเป็นคนที่ระวังตัว ระวังคำพูดตัวเองระวังอารมณ์ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอืม ไม่ให้ไปกระทบกระทั่งใครด้วยแล้วก็ไม่ได้อยากจะรับเอาอารมณ์ใครมาใส่กับตัวเองมาไปไปรับความรู้สึกของผู้คนไปฟังความเดือดร้อนของผู้คนไปฟังเขาบ่นเอ่อเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปช่วยตัดสินใจช่วยไปให้คำแนะนำเขาไม่มีในตัวคุณ ไม่ยุ่งกับใคร เหมือนคนปิดใจอ่ะเหมือนคนไม่เปิดเผยตัวเองอ่ะไม่ชอบให้ใครมารู้เรื่องราวของตัวเองอะไรมากมายนะเขามองแบบนั้น แต่ว่าได้ไพ่ The Wheel กับ The Temperance มาเนี่ยเหมือนกับ คนที่รักษาสมดุล นะคะไม่รีบร้อน นิ่งจะนิ่งนะจะนิ่งจะอยู่แบบอยู่เหนือฉันอยู่เหนือเหตุการณ์ฉันขอดูเหตุการณ์รอบๆก่อนอืม ปรับตัวเก่ง นะคะแล้วก็เข้าใจจังหวะชีวิตด้วย เข้าใจว่ามีขึ้นมีลงเข้าใจว่ามีสองด้านนะคะอยู่กับอะไรที่มันแบบ balance เหมาะสมจะดีกว่าอย่างเงี้ย คนแบบนี้ถึงอยู่ในสภาวะที่มีความสุขก็ไม่ได้พาตัวเองให้ไปสุขเยอะนะไม่ใช่คนสุขนิยม แต่ก็อยู่กับความทุกข์ได้ อยู่กับความสุขได้ เวลาทุกข์ก็จะได้ไม่ทุกข์หนักไง เนี่ยมันเกิดจากการที่ balance ไง เวลามีโอ้โห ถูกวันนี้ เอ่อ เพื่อนชวนไปทานข้าว เขาถูกแบบรางวัลนู่นนี่นั่น มันก็ดีใจด้วยนะ แต่ก็ไปพอเป็นพิธีเขาชวนนะคะ แต่ก็ไม่ เอ่อ ได้ไป เอ่อ อยากจะมี เอ่อ รางวัลถูกรางวัลแบบนั้นกับเขาบ้าง ก็คงไม่ เพราะว่ามองว่ามีได้มันต้องมีเสียดีอะไรเงี้ย ก็เลยอยู่ระหว่างของความอยากได้ของความสุขนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราต้องเสียอะไรไปไหม ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบที่จะเสียอะไร แต่ว่า ถ้ามันมีความเป็นกลางโดยธรรมชาติ มันไม่มีอะไรที่ใครได้อะไรโดยไม่ต้องเสีย ตรงนั้นเราอยู่แบบ อยู่แบบไม่ได้ไม่เสียก็โอเคนะ อย่างเงี้ย จะเป็นแบบนี้ไหม อืม เป็นมุมมองที่แบบ ไม่ได้ ไม่หลงไม่ยึดไม่ตามแฟชั่นไม่อะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าหน้าผมก็ ใช้ตาม เข้ากับ น่าจะ ตัวเองมากกว่า เข้ากับชีวิตตัวเองนะ เข้ากับบางคน ใช้เสื้อผ้าตามจิตวิญญาณ ก็ชอบโทนเนี้ย ไม่ค่อยชอบโทนสีสันเท่าไหร่ อืม บางคนใคร fresh fresh ก็ชอบสีสัน ก็ไม่ได้ว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะ บางคนอาจจะ ชอบทึบไปเลยนะคะ เพราะว่าง่ายดี อืม ไม่ต้องไปจัด อะไรให้เข้าเซต อย่างเงี้ย ดูง่าย ดูเป็นคนเรียบๆแต่สะอาดสะอ้าน อืม เป็นคนเหมือนคนปิด ปิดตัวเองก็จริงนะ แต่ว่า พร้อมที่จะเปิดโอกาส ให้กับ การเปลี่ยนแปลง เปิดโอกาสให้กับ ทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ไม่ได้ยึดติดของเก่า ไม่ใช่คนแบบ อนุรักษ์นิยมนะ เพียงแค่ ไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบฟังเสียง เอ่อ เสียงคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างที่จะบอกอย่างนั้นหรือเปล่า คล้ายๆกับนักปฏิบัติอยู่นะ อืม แตกฉานนะ มีพลังงานไอ้สัมผัสได้ถึงเขามองว่าคุณ มีแนวความคิดที่แตกฉาน มีพลังอะไรที่แบบ มีความเย็นลึกๆภายใน ดูเหมือนจะมี เอ่อ แนวไอเดีย create มีความคิดสร้างสรรค์เหมือน The Magician คนขี้เบื่อนะคะ เป็นคนขี้เบื่อ เป็นคนที่อันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็ทำ อันนี้ก็ทำได้ อันนั้นก็ทำได้ดี อันนี้ก็ทำได้เก่ง อันนี้ก็เอ่อ แบบหลับตาประกอบยังได้เลยอย่างเงี้ย แต่ลึกๆอ่ะคุณมีพลังงานเย็นมากนะ ดังนั้นไอมองว่า ดูเหมือนคนใจร้อน แต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดจะลองหรือทดสอบคุณน่ะ ในด้านที่จะยั่วโมโหคุณมันไม่สำเร็จอ่ะ เพราะคุณไม่ไหลตามอารมณ์ มันจะมีตัวสติมาตัดไว้ ตัวปัญญาตัวอะไรบางอย่างที่คุณมีนั่นแหละ อืมต่อให้เอ่อเหมือนคนที่แคล่วคล่องว่องไว เอ่อ เหมือน ทำงานอย่างเงี้ยหยิบจับอะไรดูมีสมาธิดูมีเหมือนคนใจร้อน แต่พอลูกค้าพูดคุยกับลูกค้ากลับหันมาสบตายิ้มแล้วก็พูดอย่างใจเย็นน้ำเสียงเรียบง่าย บางทีเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีสติก่อนใครเพื่อนแล้วก็จะควบคุมอารมณ์ตัวเองควบคุมตัวเองได้อย่างเงี้ยมองแบบนั้นน่ะ ใช้สัญชาตญาณร่วมกับเหตุผลได้ดีถูกไหมคิงดาบนี่เป็นพลังงานที่มีเหตุผลมีความเฉียบมีความลึกมากแล้วอีกามาสองใบน่ะ Magician ด้วยเป็นพลังงานที่ แตะขึ้นพลังงานแบบเซนส์แรงมีสัญชาตญาณที่แรงมากใช้ในการทำงานร่วมกัน เป็นคนที่เฉียบเย็นนะมีพลังงานที่แบบคมลึกมากนิ่งมากต่อให้สถานการณ์ที่ภูเขาจะถล่มนั้น อะไรน้ำจะท่วมเยอะขนาดไหนก็ยังมีกำลังใจให้กับตัวเองไปได้แถมยังช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย ไฟแรงนะคะกล้าคิดกล้าทำดิลงมือด้วยอ่ะ กระตือรือร้นนะจนเขามองว่าคุณใจร้อนเป็นคนใจร้อนคนหัวร้อนหรือเปล่าไพ่ออกมานะไม่ใช่ คุณมีพลังงานเย็นมากเฉียบคมมากลึกมากข้างในอ่ะ อะไรก็มาสั่นคลอนคุณแบบให้ถล่มไม่ได้นะคะ แล้วก็ The King ดาบเนี่ยเขา เขามองปัญหาเหมือน เหมือนลูกอมอ่ะเออ ชอบทดลอง นะมาดูซิลูกอมนี้อร่อยไหมมันจะเป็นยังไงถ้าเราเอาถ้าเราแบบกินพร้อมกันลูกอมมันจะรสชาติเป็นยังไงนะคือปัญหาเป็นสิ่งที่ แก้ไขได้เขาเขามองว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะไม่กลัว ไม่กลัวอะไร The Wheel นะ เป็นคนที่ตั้งตัวเองไว้แบบอิสระไม่ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ว่า รอบข้างจะสั่นคลอนแค่ไหนคุณก็ยังยืนขาเดียวได้อยู่นะนิ่ง มองปัญหาได้ ได้เฉียบ จึงตั้งสติได้ไวด้วยแต่ว่า มันเหมือนกับคนที่ฝึกสติมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเลยดูนิ่งอ่ะนิ่งไว้อ่ะมันไม่กระโตกกระตากมันไม่ได้มีพลังงานที่ เหมือนลุกลี้ลุกลนเหมือน The Magician เป็นสิ่งที่ Magician เป็นวุบวับวุบวับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนักมายากลเสกนู่นเสกนี่แต่ข้างในเขาว่าเย็นมากมีสมาธิมากมีสติมากคอยคุมเอ่อการเคลื่อนไหวของตัวเองอยู่คอยเสกนู่นเสกนี่อ่ะ แต่คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นคนที่กระฉับกระเฉงว่องไวใจร้อนลุกลี้ลุกลนไหมถ้าเกิดว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่คุณกลับไม่เลยอะ มีแต่พลังงานบวก The Sun เป็นคนที่ดึงดูดโอกาสเข้ามาหาตัวเองด้วยนะเพราะพลังงานบวกเพราะทัศนคติของคุณด้วย คุณให้พลังงานดีๆกับคนรอบข้างอะ คุณทำให้แบบคนรอบข้างเขามีความสุขมีพลังงานบวกได้รับรอยยิ้มคุณได้รับ ได้เห็นหน้าคุณได้สัมผัสพลังงานความนิ่งความเฉียบของคุณอย่างเงี้ยมันก็ทำให้พวกเขาอุ่นใจได้นะ ฉลาดมีเหตุผลนะคะ ใจเย็นนั่นแหละเพราะว่ามีคิงดาบกับ The Temperance อยู่ มันมันพลังงานร้อนกับเย็นคือสามารถที่จะแบ่งรับแบ่งสู้มีพลังงานแบ่งรับแบ่งสู้ได้นะคะมันมันมันไม่รีบอะมันเป็นพลังงานที่แบบอ่ะนิ่งๆคิดดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> จริงๆแล้วดูมีความสามารถหลายด้านนะแต่ว่าคุณแค่ไม่ได้เอาออกมาให้เขาได้เห็นทุกด้านแค่นั้นเองฉลาดรอบด้านใจเย็นนะคะคนที่มีไฟมีการทำงานคุณไม่ว่าคุณจะอายุแค่ไหนนะอายุเยอะอายุน้อยเนี่ยคุณเป็นคนมีไฟกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลามันเป็นภาพลักษณ์ของผู้นำที่น่าเคารพมากนะคุณดูเป็นผู้นำมากบุคลิกของคุณอะที่ให้ไอวิเคราะห์นะแล้วมีชื่อเสียงด้วยมั้งมองแต่คุณจะภาพลักษณ์ที่ให้เห็นเนี่ยคุมโทนจะเป็นลักษณะโทนของความลึกลับแต่ความฉกาจของคุณคือแนวคิด mindset อ่า <coughs> ไอเดียอะไรต่างๆ <coughs> การลงไม้ลงมือในการสร้างสรรค์ผลงานแต่เบื้องหลังของคุณอะมีแบ็คใหญ่ๆคอยดูแลหรือไม่ก็คุณคือเป็นเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมีอะไรบางอย่างในตัวนะคะไม่ใช่ว่าหลายคนจะจะรู้จักอย่างเงี้ยแต่เขาก็อาจจะไปสืบไปรู้มาก็ได้นะว่าคุณเฮ้ยแบบคุณไม่ธรรมดานะไม่ได้ไก่กานะเพราะว่าอาจจะผ่านอะไรมาเยอะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมา มานานแล้วแต่ว่าถ้าไม่สืบก็ไม่รู้อะก็ไม่ถ้าไม่ไปค้นก็ไม่รู้อะว่าคุณเป็นใครอย่างเงี้ยแต่ว่าจะชอบทำอะไรที่ดูแบบธรรมดาอย่างเงี้ยสีโทนสีดำโทนสีเนี่ยคนที่คนที่ชอบใส่สีดำนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานมงคลหรืออวมงคลหรือเปล่าเนี่ยจะสัญลักษณ์ของสีดำก็คือฉันก็ไม่ได้อยากจะโดดเด่นไปกว่าใครฉันก็สีดำคือสีที่มันมีความลึกลับในตัวเป็นคนที่มีความลึกลับเป็นคนที่ไม่ได้อยากโดดเด่นไปกว่าใครเป็นคนที่มองว่าเออมันใส่ง่ายดีนะคะมันไม่ต้องเออดูแลอะไรยากอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคือคุณน่าจะมี power น่าจะมี อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะเขามอง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะต้องเป็นคุณเองนะที่รู้ว่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ อันนี้คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ